เตรียมบันทึกเทปนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง
วันนี้เรามาถ่าย teaser ของ The Voice
ฤดูกาลที่สอง
เป็นการเปิดตัวโค้ชทั้งสี่รอบหนึ่งครับ
สำหรับแนวความคิดในการถ่ายทำ teaser ของซีซั่นสองเนี่ยนะครับมันจะตั้งอยู่บนพื้นฐานของคำว่าเสียงจริงตัวจริงกำลังจะกลับมา
โค้ชแต่ละท่านก็ <laughs> เหมือนไม่ได้เจอกันนานครับ
การกลับมาเจอกับโค้ชทั้งสามคนนี้มันเหมือนการกลับมาเจอผัวเก่า
ก็คุยกันไม่หยุดนะครับ กว่าจะแยกตัวกันออกมาทำงานได้นี่ก็นั่งโม้กันคิดถึงกันนะฮะ
คนที่มีเรื่องคุยเยอะที่สุดเนี่ยคือโจ้คือขนาดตอนนี้ชวนพี่ก้องมาทำซิกแพค
กำลังคุยคุยกันอยู่ก็โดนจับให้ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ทั้งๆที่ยังคุยกันออกรสออกชาติอยู่เลย
โค้ชเนี่ยเหมือนปูเราต้องจับโค้ชมาใส่กระด้งแล้วก็แบบว่าอยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันจังหวะที่เจอกันสี่คนเงี้ยโอ้โหเหมือนเด็กๆ อันนี้ครับมานี่ครับพี่ ตอนนี้พี่ๆโค้ชทุกท่านไม่ยากอะไรนะครับยืนเฉยๆเท่ๆครับความยากจะตกอยู่กับพวกเรานะครับ หล่อไหมไอเฟรมหล่อยัง สวัสดีครับแตม
สวัสดีครับพี่เอก ใช่ยังจะพูดเรียกพี่เอกทำไมล่ะ ใช้ไม่ได้
วันนี้นะคะเวลาที่มาถ่ายเนี่ยทุกคนต้องหาจินตนาการในตัวเองให้พี่ทำท่าเซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะเขาเปิดเพลงภาษาฝรั่งเศสให้พี่ฟังพี่บอกว่าตกลงให้ฉันเป็นโค้ชหรือแม่เรา
ขอจิกจิกกล้องนี้ครับจิกกล้องขวามือพี่ครับ
เต้นไปเต้นมาเป็นแม่เล้าจะเอาอะไร
เรียบร้อยครับพี่
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เอาแค่นั้นแหละพี่สวยแล้ว
แม่เล้า
ดีมากครับคราวนี้ขอแบบยิ้มแบบยิ้มเลยพี่
teaser ก็ขนาดนี้แล้วนะคะความเข้มข้นของซีซั่นสองแล้วนี่
มากขึ้นอยู่แล้วอย่างแรกคือพวกเราสี่คนสนิทกันมากแล้วก็น่าจะกล้าพูดกล้าเจรจากันมากขึ้นซึ่งเวลาแย่งลูกทีมกันคงจะสนุกมากแล้วก็ ผู้เข้าแข่งขันก็คงจะเข้มข้นขึ้นอีกเพราะว่า
ปีนี้ได้ข่าวว่าผู้เข้ามาออดิชั่นนั้นมากถึง แปดพัน คนมากกว่าปีที่แล้วเท่าหนึ่งกติกาเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้มข้นมากกว่าเดิมตัวผู้แข่งขันที่เก่งขึ้นทั้งกติกาที่เข้มข้นขึ้นทั้งโค้ชที่มีประสบการณ์มากขึ้นหลายๆอย่างรวมกันผมว่าปีนี้มันสุดขีดครับ
โค้ชทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นน้องๆทุกคนที่มาร้องเพลง
สิ่งที่จะฝากคนดูในซีซั่นนี้นะคะอย่าคาดหวัง เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกินกว่าที่คุณจะคาดคิด